พูดถึงชามคลัตช์หลังหน่อยนะครับ ชามคลัตช์หลัง แล้วก็ชุดคลัตช์ตัวนี้ ก็เหมือนคลัตช์สามก้อนในพวกเวฟนะครับ อาศัยแรงเหวี่ยง แรงเหวี่ยงนี้ศูนย์ พอมันหมุนเร็วขึ้นนะครับ ชุดคลัตช์เนี่ย ก้อนๆสามก้อนเนี่ย มันจะชนะแรงสปริง มันจะอ้าออกนะครับ มาอ้าออกแล้วมันก็จะมาจับกับตัวนี้นะฮะ จับกับตัวนี้ ทีนี้ถ้ามันอ้าออกไม่เท่ากัน มีบางก้อนที่อ้าออกมากกว่า มีบางก้อนที่เสาฝืด มีบางก้อนที่สปริงล้า มีบางก้อนที่มันไม่เรียบนะครับ มันจะมีการสั่นนะครับ มีการสั่น สั่นเพราะอะไร เพราะว่าตัวนี้มันหมุนนะครับ ใช้แรงเหวี่ยง ถ้ามันไม่ balance คล้ายๆข้อเหวี่ยงคดนะครับ มันก็จะสั่น มันไม่นิ่ง แล้วทีนี้ เมื่อมันสั่น มันไม่นิ่ง มีบางก้อนที่มันกางออกมาก่อน มันก็จะมาเบียดนะครับ มาเบียดก่อน มาถูก่อน ก็คล้ายๆรถที่จานดิสเบี้ยว จานดิสคดนะครับ เรากำเบรกปั๊บ มันจะสู้มือ มือเบรกมันจะกระดิกนะครับ ก็เหมือนตัวนี้เหมือนกัน มีก้อนใดก้อนหนึ่งกางออกมาก่อน มันก็จะชน ชน ชนแล้วก็ว่าง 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 สลับกันนะครับ เพราะว่าไอ้ก้อนที่เหลือมันยังไม่ออกมานะครับ แต่ถ้ามันกางออกพร้อมกัน จับสนิทปุ๊บ จับพร้อมกัน น้ำหนักเท่ากัน แรงเหวี่ยงเท่ากันเนี่ย การสั่นมันจะน้อยหรือแทบไม่มีเลย